ทางดิสนีย์เนี่ยได้มาได้ทำได้ทำเป็นซีรีส์เป็นตัวร้ายออกมาให้เราได้ดูกันนะฮะเป็นต้นกำเนิดนางมารร้ายครับว่าก่อนที่จะเป็นนางมารร้ายเนี่ยเธอเป็นอะไรมาก่อนกันแน่นะฮะ หนังตะลุง รีวิว พบกันได้ทุกคืนวันศุกร์นะฮะสองทุ่มเป็นต้นไปครับผมวันที่เราจะมารีวิวภาพยนตร์ที่ตัวผมเนี่ยเพิ่งได้ดูเพิ่งได้ชมมาหรือว่าเป็นซีรีส์ก็ตามนะที่ผมได้ไปดูมาครับแล้วก็คิดว่าน่าสนใจแล้วก็จะมารีวิวให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ดูกันเลยนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะอยากจะ recommend อยากจะแนะนำว่าควรจะดูแบบไหนยังไงนะครับเพราะว่าเรื่องที่ผมไปดูมาเนี่ยสนุกเหมือนกันนะสนุกมากๆเลยในวันนี้ที่ผ่านมาครับสำหรับวันนี้นะฮะไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลยครับที่เป็นภาพยนตร์ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Cruella นั่นเองครับ Cruella เนี่ยเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ของทางดิสนีย์นะฮะที่มีการทำออกมาเป็นการเป็นการนำเอาตัวร้ายนะฮะมาทำเป็นฉบับของคนแสดงเป็น live action ให้เราได้ดูกันนั่นเองก่อนหน้านี้เนี่ยทางดิสนีย์ได้มีการนำเอา Maleficent ใช่ไหมครับที่เป็นนางฟ้าปีศาจนะฮะของภาพยนตร์ของการ์ตูนเรื่อง Sleeping Beauty เจ้าหญิงนิทราเนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันแล้วทำให้หลายๆคนครับรู้สึกหลงรักในนางมารร้ายตัวนี้มากๆเลยเหมือนกันนะฮะสำหรับครั้งนี้ครับวันนี้เนี่ยทาง Disney Plus Hotstar ของเราได้มีการลงภาพยนตร์เรื่อง Cruella ให้เราได้ลงให้ให้เราได้ดูกันในวันนี้นั่นเองเพิ่งมาวันนี้นี่เองนะฮะที่เข้ามาในไทยนะครับหลังจากที่ถูกเลื่อนฉายมาหลายรอบแล้วนะฮะเลื่อนฉายมาถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะรู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงปี ปีปีปีนี้นี่แหละแต่ว่ากำหนดฉายเดิมเนี่ยจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมครับเพียงแต่ว่าพอติดสถานการณ์ของโควิดเนี่ยโรงภาพยนตร์ปิดใช่ไหมฮะทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Cruella เนี่ยไม่สามารถเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ได้ทางดิสนีย์จึงมีการ ให้ลงทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของตัวเองนั่นคือทาง Disney Plus Hotstar นั่นเองครับวันนี้ก็ได้มีการลงให้เราได้ดูกันแล้วความยาวอยู่ที่สองชั่วโมงสิบสี่นาทีนะฮะใครที่เป็นแฟนๆดิสนีย์นะฮะอยากจะลองดูเปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์ใหม่หน่อยนะฮะก็มาดูหลังจากที่เราดูเจ้าหญิงมาเยอะแล้วอ่ะเจ้าหญิงดิสนีย์ดูมาเยอะแล้วบางคนเนาะอาจจะรู้สึกว่าเอียนๆดูแล้วรู้สึกว่าเยอะเกินไปนะฮะเราจึงมีวิธีการคือทางดิสนีย์เนี่ยได้มาได้ทำได้ทำเป็นซีรีส์เป็นตัวร้ายออกมาให้เราได้ดูกันนะฮะเป็นต้นกำเนิดนางมารร้ายครับว่าก่อนที่จะเป็นนางมารร้ายเนี่ยเธอเป็นอะไรมาก่อนกันแน่นะฮะมาถึงข้อมูลกันก่อนดีกว่าครับข้อมูลของ Cruella ฮะว่าเป็นยังไงมาจากไหนนะฮะ Cruella ในฉบับของภาพยนตร์นะฮะเป็นผลงานการกำกับของเครก กิเลสปีครับ เครก กิเลสปีเนี่ยได้มีการฝากผลงานเอาไว้มากมายครับที่น่าจะรู้จักกันเลยน่าจะเป็น I, Tonya ใช่ไหมครับที่เข้าชิงรางวัลเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นานมานี้นี่แหละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะรู้จักกันดีเลยก็คือ Million Dollar Arm ครับที่เป็นเป็นคนผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไป ไป ไปเกไปไปเกณฑ์ไปเกณฑ์เด็กเด็กวัยรุ่นอินเดียมาสองคนนะฮะแล้วก็เอาสองคนนี้ดันขึ้นเมเจอร์ลีกของของเบสบอลได้สำเร็จนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์เนาะที่เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับก่อนหน้านั้นมี Fright Night ครับ Fright Night ที่ตัวของคุณคอลินฟาเรลเล่นเป็นแวมไพร์นะฮะให้เราได้ดูกันด้วยเรื่องนี้สนุกมากเหมือนกันนะผมเป็นเป็นเรื่องที่ผมหยิบนำมาดูหลายรอบเหมือนกันนะฮะสำหรับ Fright Night เรื่องนี้นะฮะใครที่เป็นแฟนๆผลงานสามเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วรู้ได้เลยว่าเออสามเรื่องเนี้ยสนุกแน่นอนนะฮะก่อนหน้านี้ครับ ทางภาพยนตร์ก่อนก่อนที่จะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Cruella เนี่ย Cruella เนี่ยเป็นตัวร้ายใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้ซึ่งนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง One One Hundred One Hundred and One Dalmatian นะฮะหนึ่งร้อยหนึ่งเจ้าจุดดัลเมเชียนนั่นแหละในชื่อไทยเป็น ในชื่อไทยน่าจะชื่อว่าหนึ่งร้อยหนึ่งเจ้าจุดดัลเมเชียนใช่ไหมครับที่มีหมาลายจุดครับหมาพันธุ์ดัลเมเชียนเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็มีตัวของคูเอล่าเดวิลเนี่ยเป็นตัวร้ายที่จะมาจับเอาหมาดัลเมเชียนหนึ่งร้อยหนึ่งตัวเนี่ยมาถลกหนังครับแล้วเอาไปทำเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อคลุมให้กับตัวเองนั่นเองตัวของ ตัวของภาพยนตร์นะฮะมีการดัดแปลงมาจากนิยายครับของดูดี้สมิธครับ ดูดี้สมิธได้มีการเขียนนิยายเรื่อง The Hundred and One Dalmatian ไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับ โดยทาง Walt Disney เนี่ยได้มีการนำมาทำเป็นฉบับการ์ตูนแอนิเมชันนะฮะ เป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้เราได้ดูกันนะฮะ แล้วก็มีการดัดแปลงเป็นฉบับของ อ่าภาพยนตร์คนแสดงในชื่อเดียวกันครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เจ้าจุดดัลเมเชียนเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง Dalmatian ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับตัวคนที่มาแสดงเป็นคูเอล่าในตอนนั้นก็คือตัวของเกลนโคลสครับผมเกลนโคลสถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะฮะลองนึกย้อนกลับไปถึงภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy ภาคหนึ่งนะฮะตัวละครที่เป็น Nova Prime อ่ะไอตัวละครที่เป็นหัวหน้าหัวหน้าหน่วยหัวหัวหน้าหน่วยโนวานะฮะบนดาวดาวชื่ออะไรนะผมจำชื่อดาวไม่ได้นะฮะเป็นหัวหน้าหน่วยโนวาพรามนั่นเองครับก่อนหน้านั้นถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวของเกรนโคสเนี่ยมีเล่นเรื่อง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 แฮมเล็ตใช่ไหม Mary the Pepper โอ้น่าน่าจะไม่รู้จักครับเพราะว่าหลายเรื่องผมไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะ ก็มี หนึ่งร้อยเอ็ด เจ้าจุดดัลเมเชียนนี่แหละครับ หน้านางเนี่ยดูร้ายดีนะฮะ แต่ว่าหลังๆมาก็แสดงเป็นนางเอกเป็นเป็นตัวฝ่ายฝ่ายดีซะส่วนใหญ่นะฮะ ล่าสุดเลยก็คือเอ่อเล่นเป็นถ้าถ้าเป็นเรื่องที่น่าจะรู้จักกันดีใช่ไหมน่าจะเป็น Guardian of the Galaxy นั่นแหละภาคหนึ่งนะฮะ ก็ลองไปดูกันได้นะฮะ ยังไงจะได้เห็นหน้าว่าเออก่อนหน้านี้ตัวของ Cruella เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ มาถึงฉบับปัจจุบันนี้นะฮะ มีการนำเอาตัวละคร story ของ Cruella ครับ เอามาทำใหม่นะฮะ โดยได้นักแสดงรางวัลออสการ์เลยรางนักแสดงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมรางวัลออสการ์ก็คือตัวของเอมมาสโตนครับหนึ่งในสาวที่ยิ้มสวยมากหน้าตาสวยน่ารักมากเลย คนนี้ผมรู้จักเรื่องแรกนะฮะที่เคยเห็นผลงานของเธอเรื่องแรกก็คือภาพยนตร์เรื่อง Easy A ครับนั่นก็คืออีนี่แรงอะแหละถ้าในชื่อไทยนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นจะเป็น Zombieland นะฮะ Zombieland ภาคแรกเลยในปี สองพันเก้า ครับ แล้วก็ที่แจ้งเกิดที่แจ้งเกิดแล้วก็น่าจะรู้จักกันดีเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Amazing Spider-Man ครับเล่นเป็นนางเอกในในตัวของ Gwen Stacy นั่นเองครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคบกับคบกับพระเอกด้วยนะตอนนั้นนางคบกับพระเอกด้วยนะก็คือตัวของแอนดรูว์การ์ฟิลด์ด้วยนะฮะแล้วก็มี The Amazing Spider-Man ภาคสองนะฮะแล้วก็ที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง La La Land ครับได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปีนั้นด้วยปี สองพันสิบหก นั่นเองครับแล้วก็มี Zombieland Double Tap นี้นะฮะที่ล่าสุดที่เพิ่งเล่นไปในปี สองพันสิบเก้า ครับแล้วก็เป็นการให้เสียงเป็นเป็น F Groot นะฮะนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Groot นั่นเองครับทั้งสองภาคเลยไม่ว่าจะเป็น The Groot ภาคแรกหรือว่า The Groot A New Age ก็ตามนะแล้วก็ผลงานเรื่องล่าสุดของเธอเลยก็คือ Cruella ที่ฉายทาง Disney Plus Hotstar Thailand ของเรานี่เองครับ เป็นการเล่นประชันบทบาทกันนะฮะระหว่างตัวของเอมมาสโตนและก็คุณแม่เอมมาทอมสันนะฮะเอมมาทอมสันเนี่ยถ้าพูดถึง บทที่น่าจะเคยเห็นกันมากที่สุดนะผมว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเล่นเป็นศาสตราจารย์เล่นเป็นศาสตราจารย์ทรีวอร์นี่ที่ที่ดูที่เป็นคนทำนายดวงชะตาให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละอันนั้นแหละครับคือนักแสดงที่ชื่อว่าเอมมาทอนเอมมาทอมสันนะฮะต่อจากนั้นมีเล่นหลายเรื่องเลยครับมีแนนนี่แม็กฟี่นะฮะนี่อันนี้ก็เล่นเป็นแม่มดเหมือนกันนะฮะมี Men in Black นะฮะเป็น Agent O นะฮะแล้วก็มีเรื่องของถ้าถ้าเอาให้รู้จักเลยให้รู้จักกันเลยน่าจะเป็นเดี๋ยวผมหาดูใหม่ๆหน่อย Johnny English Johnny English นะฮะอันนี้น่า อาจจะนึกหน้าไม่ออกนะฮะน่าน่าจะนึกหน้าง่ายสุดเลยก็คือตัวของอ่ะอันนี้อันนี้ Beauty and the Beast นะฮะเล่นเป็น Missus Potts นะฮะเป็นคุณแม่กาน้ำชานั่นแหละในเวอร์ชั่นที่เป็นคนแล้วก็ให้เสียงให้เสียงเป็น voice over ของ ในในภาพยนตร์เรื่อง ด็อกเตอร์ ดูลิตเติ้ล ปี สองพันยี่สิบ นี้ด้วยนะฮะแล้วก็ผลงานล่าสุดเลยก็คือ Cruella อันนี้เล่นเป็นบทที่ชื่อว่าบารอนเนสนั่นเองครับใครอยากลองดูผลงานเก่าๆของเอมมาทอมสันนะฮะไปดูได้ตอนแรกอ่ะผมจำสลับกับอีกคนหนึ่งที่เล่นใน ในเรื่องไอ้อันเนี้ย ชื่ออะไรนะผมนึกชื่อไม่ออกอีกแล้ว ที่ที่เล่นกับแดเนียลเครกน่ะที่เล่นกับแดเนียลเครกที่ฆาตกรรมคุณปู่อ่ะอ่านั่นแหละครับไอ้คดีฆาตกรรมหรรษาใครฆ่าคุณปู่ในชื่อไทยผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะฮะตอนแรกผมจำเป็นอีกคนหนึ่งนะว่าเล่นเรื่องนั้นนะ นะใช่ไหมใช่ไหมฮะใครใครจำได้แบบผมบ้างนะฮะลองลองพิมพ์ชื่อมาบอกหน่อยว่าชื่ออะไรนะผมจำนึกภาพไม่ออกนึกชื่อไม่ออก <laughs> นึกชื่อไม่ออกจริงๆมีหลายหลายคนที่ต้องจำนะฮะยังไงก็ลองพิมพ์มาบอกได้ครับลองพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะฮะนี่ก็เป็นเอมม่า เอมม่าทอมสันนะฮะที่เล่นประชันบทบาทกับเอมม่าสโตนสองคนสองเอมม่าเจอกันในเรื่องนี้นะฮะอีกคนหนึ่งก็คือตัวของโจเอลฟรายครับโจเอลฟรายเนี่ยเล่นเป็น เป็นแจสเปอร์เล่นเป็นแจสเปอร์เล่นเป็นลูกน้องของ Cruella ครับแต่ว่าครูไอตัวตัวของคุณโจเอลฟรายเนี่ยเคยเล่นภาพเคยเล่นซีรีส์เรื่อง Game of Thrones มาก่อนนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะเคยเห็นอยู่นะเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่แล้วก็คนที่มาเล่นเป็น เป็นลูกน้องอีกคนหนึ่งของ Cruella ก็คือตัวของ พอลวอเตอร์ เฮาเซอร์ครับผมในบทของ ฮอเลสฮอฮอลัสฮอเลส โฮเลสเออนะฮะในฮอโฮลัสโฮเลสนะสักอย่างนี้แหละ เออนะฮะผมก็ผมมาเพิ่งดูการ์ตูนไปเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมดู Cruella แล้วผมต้องมาย้อนดูครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการ์ตูนเป็นยังไงในปีหนึ่งเก้าหกหนึ่งนะผมยังไม่เกิดเลยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงดังเลยก็คือตัวของคุณมาร์คสตรองครับมาร์คสตรองเนี่ยที่เล่นเป็นเมอร์ลินใน Kingsman ครับผลงานที่น่าจะรู้จักกันดีที่สุดก่อนหน้านั้นก็มีชาแซมครับมีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดด้วยนะฮะเชอร์ล็อกโฮมนะฮะเป็นเป็นบทของ ในในบทของลอร์ดแบล็กวูดลอร์ดลอร์ดแบล็กวูดนะฮะเล่นหลายเรื่องมากเลยครับมาร์คสตรองนะฮะยังไงก็ลองไปตามติดตามดูผลงานเก่าๆของคุณมาร์คสตรองได้นะฮะมาพูดถึงเรื่องของ Cruella กันครับ Cruella เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถูกเลื่อนฉาย เลื่อนฉายเยอะนะฮะจากเดือนพฤษภาคมใช่ไหมยี่สิบแปดพฤษภาคมตามกำหนดการแรกสุดครับทีนี้ครับในเวอร์ชั่นล่าสุดของ ของ Cruella ที่มีการที่มีการ การลงฉายในสตรีมมิ่งอย่าง Disney Plus Hotstar เนี่ยเป็นเรื่องราวการตีความขึ้นมาแทบจะใหม่ทั้งหมดเลยแทบจะใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเล่าเรื่องราวของของตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าผ่านตัวละครที่ชื่อว่า Cruella ครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ชื่อ Cruella นะยังไงไปติดตามดูอีกทีนะผมจะไม่ spoil ว่าก่อนหน้าที่จะเป็น Cruella เนี่ยเธอเป็นอะไรมาก่อนนะฮะก่อนที่จะเป็น Cruella ครับเธอได้มี มีบทบาทอีกบทหนึ่งนะฮะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับผมที่มันเป็นสองสีนะฮะสองสีตั้งแต่กำเนิดเลยซีกหนึ่งซีกขวาเนี่ยสีดำซีกซ้ายเนี่ยสีขาวนะฮะตัวของ CRUELLA ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากเลยครับโดยที่มีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นผู้เลี้ยงเธอมานะฮะแล้วก็คุณแม่ของ CRUELLA เนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยปิดกั้นไม่ว่า CRUELLA จะทำอะไรเลย CRUELLA เป็นคนที่เรียกว่าคุณแม่ให้การสนับสนุนมากๆเลยนะฮะแต่ว่าในตัวของ CRUELLA เนี่ย เรียกว่าหลายๆคนนะฮะหลายๆคนไม่ชอบเธอเพราะว่าด้วยความที่อย่างแรกเลยผมเธอมีสองสีครับอีกอย่างหนึ่งเลยคือเธอเป็นเด็กอัจฉริยะอัจฉริยะอย่างมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องนี้ครับเป็นการตีแผ่ให้เธอออกมาเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการดีไซเนอร์แห่งยุคเลยด้วยครับตัวของ CRUELLA นะฮะได้มีการ พลัดพรากจากคุณแม่ของเธอนะฮะจากตัวอย่างก็มีการบอกเอาไว้แล้วแหละนะฮะตัวของ CRUELLA พลัดพรากจากคุณแม่ของเธอต้องต้องมาละหกละเหินเร่ร่อนนะฮะอยู่บนโดยโดยโดยใช้ชีวิตเป็นเด็กกำพร้านะฮะใช้ชีวิตใช้ชีวิตเป็นเด็กกำพร้ามาเจอกับผู้ชายสองคนซึ่งเป็นเพื่อนของเธอนั่นก็คือตัวของ ตัวของ อ่าเจสเปอร์แล้วก็ โฮเลสนั่นเองครับสองคนก็เป็นสามคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ร่วมแก๊งขโมยเป็นแก๊งเป็นแก๊งขโมยเล็กๆอยู่ในลอนดอนนั่นเองฮะตัวของ CRUELLA ครับมีความใฝ่ฝันอย่างมากเลยว่าเธอเนี่ยอยากจะเป็นดีไซเนอร์แต่ว่าด้วยฐานะด้วย ด้วย เรียกว่าไงอะเรียกเรียกว่าฐานะทางสังคมของเธอด้วยทุนทรัพย์อะไรของเธอเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็ตัวเธอเนี่ยก็เลยได้เหมือนกับเป็นการจับพลัดจับผลูนะฮะเพื่อนของเธอก็มีการส่งให้เธอเข้าไปยังยังห้างแห่งหนึ่งซึ่งเป็นห้างดังย่านแฟชั่นห้างดังด้านแฟชั่นอย่างมากเลยตัวเธอไปฝึกงานที่นั่นครับแล้วก็มีการ เดินทางด้านสายอาชีพต่างๆมากมายครับจนสุดท้ายได้ไปเจอกับบารอนเนสครับบารอนเนสเนี่ยตัวละครบารอนเนสที่แสดงโดยคุณเอมมาทอมสันเนี่ยคือตัวละครที่เรียกว่าเป็นเป็นตัวละครที่เป็นเจ้าแม่ดีไซเนอร์แห่งยุคครับตัวละครอย่างบารอนเนสเนี่ยฮะเป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจะเป็นเหมือนกับ CRUELLA ในเวอร์ชั่นของการ์ตูนเลยนั่นก็คือเป็นคนที่หนึ่งเอาแต่ใจครับเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากมีความเป็นอัจฉริยะนะฮะยิ่งด้านดีไซเนอร์เนี่ยยิ่งด้านแฟชั่นเนี่ยตัวของเธอยิ่งเป็นคนที่ทำทำทุกอย่างได้อย่างที่ที่ที่เธอคิดเลยแล้วก็มีไอเดียที่บรรเจิดเลิศเลอใช้ได้ไม่จำกัดครับหลายๆคนยกให้เธอเป็นเจ้าแม่แฟชั่นครับจนกระทั่งตัวของบารอนเนสได้มาเจอกับ CRUELLA ครับหนึ่งในคู่แข่งที่ร้ายกาจที่สุดของบารอนเนสครับเป็นหนึ่งในดีไซเนอร์แฟชั่นดีไซเนอร์ที่มีความคิดก้าวหน้ามีความคิดที่ไปไกลกว่าบารอนเนสครับจากงานธีมธีมสีขาวดำเนี่ยธีมสีขาวดำที่บารอนเนสได้ได้วางเอาไว้เนี่ยตัวของ ตัวของเอมมาทอมสันเอ้ยตัวตัวของ CRUELLA ตัวของ CRUELLA เนี่ยได้มีการวางวางชุดเอาไว้ว่าเธอจะไม่ใส่สีขาวดำเธอใส่สีแดงไปงานเลยครับพอเธอใส่สีแดงไปงานแบบนี้ครับตัวของ CRUELLA ก็เป็นที่น่าจับตามองมากแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ทำให้ ที่ทำให้อ่าบารอนเนสเนี่ย ตึงตาตึงใจตัวของ CRUELLA อย่างมากเลยแล้วก็เป็นที่น่าจับตามองกับ CRUELLA อย่างมากครับเมื่อเป็นแบบนี้ครับตัวของ CRUELLA ก็เหมือนกับว่าได้ไปทำงานกับบารอนเนสครับพอไปทำงานด้วยกันนะก็มีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในในอาชีพของแฟชั่นดีไซเนอร์ครับเพื่อที่ตัวของ CRUELLA เนี่ยต้องการจะก้าวข้ามบารอนเนสให้ได้นะฮะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยมีปมเล็กๆอยู่นะมีปมอยู่ว่าทำไมตัวของ CRUELLA จึงจำเป็นจะต้องก้าวข้ามบารอนเนสให้ได้นั่นเองฮะในเรื่องราวเนี่ยจะเป็นการพูดถึงตัวละครของ CRUELLA เต็มๆเลยจะให้เราได้เห็นทั้งความอัจฉริยะด้านแฟชั่นดีไซเนอร์ของเธอได้เห็นแนวคิดว่าทำไมเธอถึงมาเป็นตัวร้ายแบบนี้ความโรคจิตของเธอเนี่ยมันมาจากไหนทำไมในการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยผมดูแล้วผมยังยังรู้สึกนะว่าเออมันมันไม่น่าจะถึงขั้นที่ มันไม่น่าจะถึงขั้นที่ว่าเฮ้ย ตัวของ ตัวของอ่า CRUELLA เนี่ย ไม่น่าจะถึงขั้นที่จะจะมามีความคิดอยากจะฆ่าหมาทั้งหมดฆ่าลูกหมาทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนะฮะผมก็ดูแล้วผมก็ยังสงสัยอยู่เล็กๆนะฮะว่า CRUELLA จะจะฆ่าไปทำไมนะฮะใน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 ภาพยนตร์นะ แต่ว่าในการ์ตูนเนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องแบบนั้นนะฮะตัวของ CRUELLA ครับได้มีการไต่เต้าขึ้นมาตามตามลำดับนะฮะในวงการของแฟชั่นดีไซเนอร์จนเป็นที่รู้จักมีคนทำข่าวบทของ CRUELLA มากมายครับ CRUELLA เป็นที่น่าจับตามองมากในวงการแฟชั่นดีไซเนอร์ครับจนกระทั่ง ไปขัดหูขัดตาขัดหูขัดตากับบารอนเนสครับเป็นการต่อสู้ด้านแฟชั่นดีไซเนอร์กันนะฮะชื่อเสียงของบารอนเนสเริ่มที่จะเบาลงชื่อเสียงของ CRUELLA เริ่มที่จะหนักหน่วงขึ้นครับแล้วก็มีการต่อสู้กันลองนึกภาพลองลองนึกภาพดูนะฮะว่าถ้าสมมุติคนรวยมากๆครับกำลังจะตกต่ำนะฮะก็เลยหาวิธีการร้ายๆนะฮะมาเพื่อที่จะมาจัดการคนที่อยู่ต่ำกว่าตัวเองไม่มากดคนที่อยู่ต่ำกว่าตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเขาเนี่ยขึ้นไปสูงกว่าสูงกว่าเธอได้นั่นเองครับทีนี้แหละครับมันก็เลยเป็นเรื่องกันว่า CRUELLA ก็ต้องหาวิธีในการในการทำงานของเธอเนี่ยทำยังไงเธอถึงจะตัวเธอถึงจะสามารถที่จะ ทำยังไงตัวเธอถึงจะสามารถที่จะก้าวข้ามตัวของบารอนเนสได้นั่นเองครับโดยที่จุดเด่นของ CRUELLA อย่างที่ผมบอกไปครับความอัจฉริยะอย่างมากเลยอัจฉริยะในเรื่องของแฟชั่นดีไซเนอร์ครับมีการวางแผนการแก้เกมกันตลอดเวลานะฮะแล้วก็ด้วยความที่ CRUELLA เนี่ยเป็นโจรมาก่อนเป็นโจรมาก่อนใช่ไหมครับจึงมีวิธีการมีวิธี มีกรรมวิธีในการที่จะสามารถชนะชนะตัวของบารอนเนสได้นั่นเองครับผม ตัวของ CRUELLA เนี่ยถ้าถ้าให้ผมดูนะผมดูแล้วรู้สึกว่าตัวของ CRUELLA เนี่ย ถ้าถ้าคิดตามตามหลักตรรกะปกติเลยก็คือหนึ่งเลยเธอเป็นเด็กอัจฉริยะ เป็นเด็กอัจฉริยะมาตั้งแต่เด็กครับแล้วความอัจฉริยะของเธอเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับครับไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปโรงเรียนใช่ไหมไปโรงเรียนครับคนที่ไปโรงเรียนอย่างในอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีธรรมเนียมของการใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างในประเทศไทยก็เหมือนกันนะฮะการไปโรงเรียนก็ต้องมีการใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนแต่ว่า CRUELLA เป็นคนที่รู้ตัวตั้งแต่เด็กครับว่าโตขึ้นเธออยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เมื่อคิดเมื่อเป็นแบบนั้นครับคิดว่าตัวของ CRUELLA จะแต่งตัวธรรมดาไปโรงเรียนไหมขนาดเกิดมานะฮะยังเป็นผู้นำแฟชั่นที่มีผมสองสีสีขาวสีดำสีขาวซีกหนึ่งสีดำซีกหนึ่งตั้งแต่กำเนิดเลยหมายความว่าเธอมีความคิดตั้งตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำไปเธอมีความคิดตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำไปว่าเธอนี่อยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ครับเมื่อเป็นแบบนี้ฮะชุดนักเรียนที่จะใส่ไปโรงเรียนของเธอจึงเต็มไปด้วย prop prop สำหรับพร้อมสำหรับการถ่ายรูปมากเลยในยุคสมัยที่กล้องถ่ายรูปไม่ได้เยอะแบบนี้ตัวของพอพอเป็นแบบนี้ตัวของ CRUELLA ก็โดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆหลายคนฮะแต่ทีนี้พอโดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆหลายคนเป็นยังไงอะตัวของ CRUELLA ก็ต้องตอบโต้กลับครับด้วยความที่เป็นเด็กเด็กอัจฉริยะเด็ก hyper นิดๆนะฮะ พอเป็นแบบนี้กลายเป็นว่า CRUELLA คือคนที่ต้องเข้าห้องปกครองเข้าห้องปกครองไปพบกับอาจารย์ใหญ่ถูกทำทัณฑ์บนถูกลงโทษต่างๆเพราะว่าเธอนั้นแปลกแล้วก็ไม่เข้ากับกฎของโรงเรียนนั่นเองเมื่อเป็นแบบนี้ตัวของ CRUELLA จึงจึงโดนเหมือนเป็นการโดนปลูกฝังโดนไซโคมาตั้งแต่เด็กนะฮะว่าอย่าอย่ามาโชว์ความอัจฉริยะแบบนี้ให้ใครได้เห็นเหมือนเป็นการเก็บ เก็บเอาปีศาจร้ายนะฮะเอาไว้ในกล่องเก็บเอาความอัจฉริยะเอาไว้ในกล่องที่อัดแน่นไปด้วยความแค้นนะฮะเมื่อโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นครับถูกสังคมกระทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้กล่องที่มันเก็บปีศาจตั้งแต่วัยเด็กเอาไว้เนี่ยไอ้ปีศาจที่อยู่ข้างในเนี่ยมันมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่กล่องมันไม่ได้เติบโตครับกล่องมันไม่ได้เติบโตเมื่อถึงวันหนึ่งนะฮะวันที่กล่องนั้นมันแตกออกมาปีศาจที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมันอัดแน่นไปด้วยพลังความชั่วร้ายครับมันทำให้กำเนิดเป็น Cruella เดวิลที่เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่าจับตามองมากๆของทาง จักรวาลของดิสนีย์นั่นเองฮะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากกว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ที่นำมาทำเป็นคนแสดงเพราะว่าตัวของ CRUELLA เนี่ยเราไม่เคยเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังต้นกำเนิดของเธอฮะถ้าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยแน่นอนครับพอทำออกมามันก็จะคล้ายๆแบบเดิมใช่ไหมมันจะคล้ายๆกับแบบก่อนๆไม่ว่าจะเป็นแบบของการ์ตูนแอนิเมชันหรืออะไรก็ตามพอเป็นดิสนีย์ทำออกมาเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่ว่าจะเป็นมู่หลาน Beauty and the Beast Sleeping Beauty หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนะอย่างล่าสุดก็คือ Little Mermaid อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าทำออกมายังไงมันก็จะไม่ไม่พ้นกรอบของการ์ตูนแอนิเมชันอ่ะอืมอย่างอลาดินที่ทำมาก็ดีนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่พ้นกรอบมันมันไม่ได้เห็นอะไรใหม่มากกว่ามากกว่าฉบับของการ์ตูนแอนิเมชันสักเท่าไหร่อาจจะเพิ่มฉากร้องเพลงฉากอะไรเข้ามาใหม่ให้เราดูว่าเป็นคนแสดงจริงๆมากขึ้นแต่ว่า Cruella เนี่ยจะเป็นการบอกอีกตัวละครหนึ่งเลยอีกตัวละครหนึ่งเลยให้เรารู้สึกหลงรักความร้ายของเธอความความอัจฉริยะของเธอแบบเนี้ย เป็นเป็นเป็นอะไรที่ผมว่าน่าสนใจกว่าเจ้าหญิงดิสนีย์เป็นนางร้ายดิสนีย์ผมว่าดิสนีย์มาถูกทางแล้วนะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจากเจ้าหญิงดิสนีย์มาลองขายความร้ายมาลองขายนางร้ายในดิสนีย์ดูซิทีนี้ลองนึกนึกดีนึกดูดีๆนะว่าอนาคตมันจะมีตัวละครอะไรบ้างตัวละครที่จะมาเป็นนางร้ายในดิสนีย์ได้อีกเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อ ก่อนหน้านี้มีมาเลฟิเซนต์ใช่ไหมครับมี Cruella มาละถ้าเป็นเออร์ซูล่าในจักรวาลของ The Little Mermaid ล่ะ ได้ไหมได้เหมือนกันนะ ก็แล้วก็ถ้าถ้าเป็น ตัวร้ายมีอะไรอีกล่ะของดิสนีย์ลองลองช่วยกันนึกดูนะฮะตัวร้ายของดิสนีย์นะฮะมี มีตัวของภาพยนตร์เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลก่อน จึกจึกจึก วอลต์ดิสนีย์นะฮะมี เอ่อแม่มดแม่มดแม่มดพวกแม่มดแม่มดใน Snow White อ่ะแม่มดใน Snow White อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าถ้าทำออกมาเป็นประวัติของตัวร้ายในใน Snow White เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะก่อนที่จะมาเป็นแม่มดใจร้ายนะฮะมี เอออันนี้อันนี้ก็น่าสนอ่าใน Alice in Wonderland นะฮะราชินีแดงหัวโตๆเนี่ยก่อนจะมาเป็นตัวร้ายเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะฮะมีตัวของ เออถ้าเป็นถ้าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันใช่ไหม โมอาน่าไปแล้ว Big Hero Six อันนี้ดูแล้วดูแล้ว Frozen Frozen นี่ก็มีแต่ตัวร้ายที่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ อ๋อนี่นี่นี่อันนี้ ลาลาพันเซลลาพันเซลลาพันเซลนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะว่าถ้าตัวร้ายออกมาในลาพันเซลก็เป็นแม่แม่ของลาพันเซลใช่ไหมแม่เลี้ยงของลาพันเซลเหมือนกันที่ออกมาเป็นตัวร้ายนะฮะเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสตัวร้ายจะเป็นฮาเดสฮาเดสไม่ได้นะครับคือผมรู้สึกว่าตัวละครที่มันขายได้ของทางดิสนีย์อ่ะถ้าเป็นตัวผู้หญิงอ่ะมันจะขายได้มากกว่าถ้าเป็นตัวละครผู้ชายอ่ะถ้ามาเล่าถึงเรื่องตัวละครผู้ชายมันมันรู้สึกว่า เออมันมันไม่ค่อยมันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจมั้งเออแต่ว่าถ้าทำออกมาอาจจะดูน่าสนใจก็ได้นะเป็นที่น่าติดตามมากเลยครับถ้าสมมุติมีการทำตัวร้ายในเวอร์ชันอื่นๆตัวอื่นออกมาอีกในจักรวาลของดิสนีย์เป็นฉบับของภาพยนตร์คนแสดงแล้วก็หานักแสดงที่เป็นนักแสดงแม่เหล็กอย่างอย่างพวกของเอ่อเอมมาสโตนเนี่ยเป็นเป็นนักแสดงแม่เหล็กใช่ไหมเอมมาสโตนมาเล่นนะฮะมีก่อนหน้านั้นก็มีตัวของคุณแองเจลิน่าโจลี่ที่มาเล่นเป็นมาลีฟิเซนต์นะฮะเป็นหนึ่งในนักแสดงแม่เหล็กครับที่นำมาให้เราได้ดูกันนะฮะยังไงก็ลองติดตามดูได้ครับถ้าสมมุติว่าชอบนะถ้าชอบก็ลองดูครับไม่ไม่นานเวลาไม่นานเลยเพราะว่าตัวของ Cruella de Vil เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงรักตัวละครอย่าง Cruella de Vil อย่างมากเลยนะฮะทำให้เรารู้สึกว่า Cruella เนี่ยมันมีอะไรที่มันเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการ์ตูนที่เราได้ดูกันก่อนนะเนี่ยไม่ได้มันไม่ได้มีการบอกครับว่าก่อนหน้านี้ Cruella ทำอะไรอยู่ทำไมถึงต้องการที่จะฆ่าหมาขนาดนี้ทำไม Cruella ถึงต้องการที่จะที่จะทำเรื่องร้ายๆออกมานะฮะเพราะว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่ถูกกระทำมาก่อนก่อนที่จะมาเป็นตัวร้ายครับถ้าถ้าเป็นวรรณคดีไทยอ่ะลองนึกภาพดูทำไมนนทกถึงเป็นทศกัณฐ์นะก่อนที่จะมาเป็นทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์เป็นคนดีหรือคนเลวในสายตาของคนแค่นั้นเองนะฮะนี่ก็เหมือนกันครับถ้ามีการตีแผ่หัวใจของตัวร้ายออกมานะฮะเราจะเห็นเลยครับว่าจริงๆแล้วเธอน่ะไม่ได้อยากจะร้ายหรอกเพียงแต่ว่าโลกที่เธออยู่น่ะมันใจร้ายกับเธอทำให้ตัวเธอน่ะต้องร้ายเพื่อที่จะต่อสู้กับโลกที่เธออยู่นั่นเองครับ ติดตามการรีวิวแบบนี้ได้ทุกคืนวันศุกร์นะฮะสองทุ่มครับผมหรือว่าอยากจะติดตามสดๆก็ทาง Youth เก้าหกเจ็ดห้ายิ่งฟังยิ่ง Youth Very Good มากนี่แหละหรือว่าจะเป็นทางทางไลฟ์สดนะฮะก็ทาง YouTube Channel IlexanderChannel นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะยังไงก็รอคอยติดตามได้ครับว่าสัปดาห์หน้าผมจะมารีวิวมา recommend ภาพยนตร์เรื่องอะไรให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแฟนๆของภาพยนตร์ได้ชมกันนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel